สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า อดีตเม็ดฟ้า Errol เนี่ยนะคะ เขาเล่นกันยังไงนะ เกมนี้ก็ลงแรงนะคะ กดกับเพื่อนวันนี้เลือกเป็น skin ระดับวอลเรามานะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ขอแค่ ยี่สิบ ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรานะคะ ทุกคนอันนี้ก็รอโหลดเข้าเกมนะคะ เปิดมาอเลเตอร์ก็ออกกันไปเลยนะคะก็เริ่มแรกมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกรองเท้านะคะ แล้วก็กดอัพ skill ที่สองไปนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เดินไปประจำเลนนะคะสำหรับใครที่อยากรู้วิธีสอนเล่นหรือว่า เทคนิคการเล่นออกของอะไรต่างๆ รูนนะคะ สามารถไปดูได้นะคะ เพิ่งลงคลิปไปเมื่อวันก่อนเองนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็มาประจำที่เลนของเรานะคะ เกมนี้เจอกับฉี่นะคะ จริงๆเนี่ยถ้าเราเจอฉี่แบบช่ำๆนะคะ เราก็ไม่สามารถเล่นได้เลย อันนี้เหมือนฉี่เขาอาจจะยังไม่ช่ำนะคะ ถ้าเจอฉี่นะคะ เทคนิคก็คืออย่าไปอยู่ใกล้หินนะคะ เดี๋ยวมันจะผลักเรานะคะ ก็สับไปทีนึงอัพ skill ที่สองแล้วก็กด execute ไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ first blood เรียบร้อยแล้วนะคะของเรา เราได้ first blood อะเก่งปะเม็ดฟ้าเอออดีตเม็ดฟ้านะคะ จริงๆก็ไม่ค่อยมีเวลาเก็บเม็ดนะคะ ช่วงนี้ก็เลยขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ มานะคะทุกคนก็พอเราได้ first blood แล้วนะคะ ฉีก็เกิดแล้วก็ตีคงตี creep อะไรไปนะคะ พยายามกดเขานะคะ อย่าให้เขาออกมานี่ เราพยายามอย่าอยู่ใกล้หินนะเดี๋ยวมันผลักเราติดหินนะคะ ตอนนี้เราก็จะล่อๆนะคะ เพราะว่าป่ายืนรอดักอยู่เหมือนฉีจะคิดว่าเราอยู่ตัวคนเดียวอันนี้ก็สับเบานะคะ นี่พยายามล่อฉีออกมานี่ฉีมาแล้วนะ เจอกับบิลโลงัดไปทีหนึ่งเอากด เอ็กซ์ คิว ไม่ทันนะคะ ฉีฟิกหนีแล้วก็บิลโลเก็บฉีไปได้นะคะ ระหว่างนี้เราก็เคลียร์ของเคลียร์ creep เคลียร์อะไรเราไปเนาะมันก็จะมีตรงเต่าตรงนี้นะคะ ทุกคนก็พยายามมาตีเก็บเนาะอันนี้ป่ามาก็ให้ป่าเขาไปนะคะ เราก็พยายามรีบๆตีป้อมนะคะ จะได้แบบว่า มีเวลาไปทำเลนอื่นอะไรประมาณนี้นะ กดๆเขาไปนะคะ แล้วก็ตีอ่ะ แล้วก็มาดักเอา creep ตรงนี้นะคะ creep ยังเดินมาไม่ถึงนะอ่าสำหรับมือใหม่นะคะ อาจจะถามว่าอ้าวรู้ได้ไงว่า creep มันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สังเกตจาก creep ทีมเรานะคะ ถ้า creep ทีมเราเดินถึงไหน creep ทีมเขาก็เดินถึงนั้นตรงนั้นแหละนะคะ ทุกคน ก็ช็อตนี้นะคะ ฉีคาป้อมนะคะ ก็แลกกันไปตัวละ kill นะคะ ก็ถือว่าอย่างโอเคอยู่ยังได้อยู่เอออ่ะเจอฉีอีกแล้วนะคะ ฉีไม่หลับไม่จำคือจริงๆเนี่ยทุกคนถ้าเราเจอฉีแบบว่าช่ำๆเล่นเก่งๆอ่ะคือเราอ่ะเล่นแบบแทบไม่ออกเลยนะคะ เทคนิคก็คือสับ skill แล้วก็ เอ็กซ์ คิว มานะคะ อันนี้เราใช้ ulti ออกนะคะ เราเจอกับตัวซิลนะคะ สู้ไม่ไหวก็ Homecoming ก่อนนะคะ เออ กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ตี creep เลนล่างนะคะ เอ้ยตี buff เลนล่างไปนะคะ เพราะว่าไปมาไม่ถึง เหมือนช็อตนี้เขาจะบวกกันหลายตัวนะคะ เรายัง skill cooldown อะไรยังไม่พร้อมแล้วก็อย่าไปเข้านะคะ เออ อย่าไปเสี่ยงเลยนะคะ นี่กดสับไปทียั่วๆ นี่ทุกคนเราพลาดนะคะ โดนฉีผลักติดหิน เออ พูดคำว่าหินไม่ชัดเนี่ย อ่า เกือบหลับ เกือบหลับนะคะ Homecoming ก่อนนะคะทุกคน อ่า Homecoming ก็จังหวะนี้นะคะ ก็มีป่ากับ mage นะคะ ลงมาเติมช่วยนะคะ เออ อ่า เดี๋ยวเราก็พยายามเคลียร์นะคะ จะได้ไปดูกลาง จริงๆเนี่ย เกมนี้เราไม่ค่อยจะได้ไปดูกลางเลยนะทุกคน เพราะว่า mage ก็เล่นดีนะ เขาก็เคลียร์ creep ตลอดนะคะ นี่ ก็พยายามกดกดตี buff ตีอะไรไปนะคะ จะได้เงินนำนะคะ เงินนำก็เดี๋ยวจะได้รวยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกลางนะคะ สังเกตนะทุกคนเวลาเล่น offlane เนี่ยต้องดู map ด้วยนะคะว่า mage เขาอยู่กลางไหมอะไรยังไงกลางมี creep มีอะไรไหมนะคะ เราก็ตีไปนะคะ เหมือน creep เขาเป็น creep ถังอะป่ามันมาละ มันก็โชะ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 เราแล้วก็เอ้ยโดนสับโดนไปทีหนึ่งเกือบเป็นซิล เกือบซิลซิลเกือบหลับเออก็เคลียร์ไป ฉี่ขึ้นมาพยายามจะอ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 ่ะพยายามจะอะอะอะไรนะคะ ทุกคนก็สับไปทีหนึ่งเด้ออ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงมาที่เลนล่างนะคะ ประจำเลนของเราเดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ creep แล้วก็ดันป้อมไปตาม step นะคะนี่ อืม นี่คลิปรถถังเรามาแล้ว แกไม่รอดแน่ แล้วก็สับไปอีกทีหนึ่งนะคะ ชี้เหมือนลงมาแล้ว คือช็อตนี้เราก็ดึงอยู่นะ จริงๆเนี่ย ฉี่นะคะ ถ้าเราเป็นฉี่ทีมตรงข้ามเนี่ย เราจะพยายามไม่ออกป้อมเลยนะ เพราะว่าเสียเปรียบมาก เออร์เลอร์เราแรงมากนะ มาทุกคนเราก็ ulti ใส่ป้อมไปนะคะ แล้วก็ตีป้อมไป คือ ulti ให้มันกลัวนะคะ มันจะได้ไม่มาตามราวีเรา แล้วก็สับไปนะคะ ทุกคนเกมนี้เป็นเกมที่รู้สึกเล่นง่ายมาก แล้วก็เจอทีมดีด้วยนะ ถ้าทีมดีก็ offlane มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ คือป้อมล่างแตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดันกลางนะคะ ช่วยเพื่อนยืนกลางเนาะ นี่อ่ะบนก็แตกแล้วเหมือนกันนะคะ บอกแล้วนะว่าทีมดีนะคะ ทีมมันมีอเลเตอร์ไปล็อกแหละ อ่าแล้วก็อิโมจิแลบลิ้นปิ้นตาไปทีหนึ่งช็อตนี้นะคะ ก็ดึงดึงอยู่ว่าใครจะเล่นก่อนนะคะ ใครจะพลาดก่อนได้เปรียบนะ ก็ดักรอ อุ๊ย ยอนมันเห็นเรา หนีออกมาก่อน เดี๋ยวเราจะลงมาเคลียร์ creep หรือไม่เคลียร์ อ่ะเดี๋ยวลองกระโดด กระโดดนะคะ อุ๊ย เหมือนเห็น เหมือนเห็นฉี่กระโดดฉี่ปุ๊บ ulti ใส่ <laughs> คือเป็น combo ที่แย่มากอะทุกคน จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะเก็บฉี่นะคะ แต่อ่ะ อุ๊ย ฉี่แข็งทัน อุ๊ย เรา flick ผิดทางอะ มันแข็งไปอะ โอเค ไม่เป็นไร ปล่อยมันไปนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ boost boost energy มาเดี๋ยวเราเคลียร์ creep นะคะ เพื่อที่จะดันเลนนะคะ ป่าก็เล่นดีนะทุกคน เราก็เลยแบบเล่นง่ายไม่ได้อะไรมากนะเกมนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราจะดันป้อม อุ๊ย ฉี่มาแล้ว อืม กดอีโมจิทักทายไปทีหนึ่งดี อ่ะ สับไปทีหนึ่ง สับไปที สับไปที อ่ะ เดี๋ยวเราโจมตีไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอา buff เอาอะไรก่อนเด้อ เอาเงิน เอาเงิน จะได้รวยๆนะคะทุกคน ถ้าพี่รวย อ่ะ ช็อตนี้ก็ดึงนะคะ เดี๋ยวเราจะตี buff ไปนะคะทุกคน เพราะว่าทีมมันว่าง อุ้ยเหมือนเดินเดินมา แต่คิดว่าเราไหวนะ เพราะเราคิดว่าเราเก่งไง เราก็เลยจะเข้านะคะ สรุป อืม อุ้ยช็อตนี้คือแบบตัดเป็นปกคลิปได้เลยนะ สู่ขิตในวันที่ดีนะคะ คือคิดว่ากิลเดอร์มันจะเข้าเว้ย เพราะว่ามันกิลเดอร์กับเทลอะคือถ้ากิลเดอร์กับเทลเข้าอะคือได้เลยนะทุกคน เกมเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้นะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร เข้าใหม่ ulti ใหม่ สรุปไม่เหลือสักตัว ป่าเก็บหมดนะคะ เกือบหวิดได้ไฮไลท์ offlane เกือบแล้ว เกือบแล้ว อ่ะ ก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ทีมเราก็ได้รัก <laughs> เอ้ย ได้ dark ได้อะไรเนาะ ลิ้นอาจจะพันนะคะ คลิปยาว ภาคยาว <laughs> แบบยาวๆไปกันจุกๆ เออ ได้ dark ได้อะไรมานะคะ เราก็พยายามจะดันป้อมนะคะ แต่ป้อมมันตีเรา เข้าไปเก็บฉี่นะ มันไส้ฉี่จัด ไม่ถึงนะคะ ไม่ถึง ฉี่เกือบหลับ เออ อ่ะ แล้วก็ดันป้อมดันไหลนะคะ ทีมนั้นเหลือชี้ตัวเดียวนะคะ ทุกคนก็ดูก็ออกแล้วนะคะ ว่าใครจะชนะ อุ๊ย มันเกิดแล้วอะ อ่า เรียบร้อยนะคะ เทลก็ตีป้อมไป เกมนี้ก็ชนะนะคะ ฝากกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ